โลกของเรามีน้ำทะเลมากถึง สามในสี่ ของพื้นที่ทั้งหมด แต่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมน้ำทะเลไม่สามารถกินได้ ทั้งๆที่มีสัตว์บางชนิดสามารถกินน้ำทะเลได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร เหตุผลก็คือมนุษย์ไม่มีต่อมพิเศษในการขับเกลือออกจากร่างกาย เหมือนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลหรือแนวชายฝั่ง โดยสัตว์ที่สามารถกินน้ำทะเลได้จะมีต่อมที่ใช้สำหรับกำจัดเกลือที่เข้ามาในร่างกาย อย่างเช่นนกนางนวล สามารถดื่มน้ำทะเลได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว และสามารถกำจัดเกลือให้เหลือเพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ในระยะเวลาเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งวิธีการขับของสัตว์พวกนี้ก็คือการขับออกมากับปัสสาวะ ส่วนมนุษย์ที่ไม่สามารถกำจัดเกลือได้เหมือนสัตว์พวกนี้ ทั้งๆที่เราก็ขับของเสียออกมาทางปัสสาวะเช่นเดียวกันก็เพราะน้ำทะเลมีเกลือผสมอยู่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อน้ำทะเลเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์แล้ว จะทำให้น้ำที่มีอยู่ในร่างกายถูกดูดออกไป เพื่อกำจัดเกลือที่เข้ามาสู่ร่างกาย จากนั้นก็จะส่งต่อไปยังไตเพื่อกำจัดของเสีย แต่ไตมนุษย์สามารถกำจัดเกลือได้ไม่เกิน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นการที่เราดื่มน้ำทะเลเข้าไป ร่างกายจะไม่สามารถกำจัดเกลือที่เข้าสู่ร่างกายได้ทันเวลาทำให้มนุษย์เกิดภาวะขาดน้ำ และไตก็จะทำงานอย่างหนัก แต่ไม่ต้องตกใจเพราะมนุษย์ดื่มน้ำทะเลเข้าไปในปริมาณมากขนาดนั้น ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการดื่มน้ำจืดเข้าไป เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ ดังนั้นเวลาไปเที่ยวทะเลเป็นเรื่องปกติที่เมื่อลงทะเลไปแล้ว จะต้องกินน้ำทะเลเข้าไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร เพียงแค่ดื่มน้ำจืดเข้าไป ภาวะขาดน้ำก็จะหายไป แม้มนุษย์จะกินน้ำทะเลไม่ได้แต่น้ำทะเลยังมีประโยชน์ทั้งต่อร่างกายและจิตใจ และเชื่อว่าแทบจะไม่มีใครที่ไม่ชอบน้ำทะเล ซึ่งการเล่นน้ำทะเลนั้น นอกจากจะทำให้เรารู้สึกเบิกบาน สุขกายสบายใจแล้ว แพทย์ชาวอังกฤษยังระบุว่า การเล่นน้ำทะเลโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่น้ำเย็นนิดๆ จะช่วยให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดี ช่วยรักษาโรคหลายอย่าง ทั้งร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้น้ำทะเลยังมีประโยชน์ต่อร่างกายและผิวพรรณของเราด้วยคือน้ำทะเลจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิต โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเราเนา ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือด เมื่อเจอความเย็นหรือมีความเครียด ทำให้ผิวหนังบริเวณที่มีอาการ มีสีซีดลง รู้สึกเย็น หรือไร้ความรู้สึก ซึ่งอาการดังกล่าวมักเกิดขึ้นที่นิ้วมือหรือนิ้วเท้า การจุ่มเท้าหรือมือในน้ำทะเลจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของโลหิต และช่วยระงับความเจ็บปวดได้ดี น้ำทะเลยังช่วยลดอาการวิตกกังวลและความเครียด จากการศึกษาและวิจัยพบว่า คนที่มีความเครียดเมื่อแช่ตัวลงในน้ำทะเล ระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดตัวหลักของร่างกายจะลดลง ซึ่งการไปท่องเที่ยวชายทะเล แค่ได้เห็นวิวท้องทะเลไกลจนสุดลูกหูลูกตา ก็สามารถช่วยให้คนรู้สึกคลายความทุกข์และผ่อนคลายได้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ก้าวลงไปสัมผัสน้ำทะเลด้วยซ้ำไป และการได้แช่น้ำทะเลช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง จากการศึกษาพบว่าคนที่ว่ายน้ำเล่นในท้องทะเล จะมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่สูงขึ้น รวมทั้งช่วยกระตุ้น เอ็น เค เซลล์ ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของมนุษย์ และ T helper cell หรือเซลล์ผู้ช่วย ซึ่งมีหน้าที่กระตุ้นการทำงาน และการแบ่งเซลล์ของเซลล์เม็ดเลือดขาว เพื่อช่วยต่อต้านการติดเชื้อต่างๆได้อีกด้วย และหากคุณเป็นผู้ที่มีอาการโรคทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบ หืด หรือภูมิแพ้ต่างๆ น้ำทะเลที่มีความเค็ม สามารถช่วยลดอาการอักเสบของทางเดินหายใจ และทำให้หายใจสะดวกขึ้น และสุดท้าย น้ำทะเลก็มีประโยชน์ต่อผิวพรรณ ซึ่งความเค็มของน้ำทะเลในแต่ละที่อาจมีความแตกต่างกันออกไป แต่น้ำทะเลนั้นมีส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆ ประกอบไปด้วยแมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียม ซิลิเนียม โซเดียม และกำมะถันที่เข้มข้น ซึ่งล้วนเป็นแร่ธาตุที่ผิวพรรณของคนเราต้องการ น้ำทะเลจึงมีประโยชน์ต่อผิวพรรณดังนี้ ช่วยทำความสะอาดและช่วยดีท็อกซ์หรือขับสารพิษต่างๆออกจากผิวหนัง ช่วยขจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว ช่วยแก้ปัญหารูขุมขนอุดตัน และช่วยขจัดปัญหาการเกิดสิว ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิว หรือการฉีกขาดของผิวหนัง เช่นแผลจากของมีคม หรือผิวถลอก ช่วยให้ผิวหนังอิ่มน้ำและมีความชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่งและอ่อนกว่าวัย ช่วยกระชับรูขุมขน และช่วยลดอาการระคายเคืองผิวต่างๆ